สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้แพทจะมาทำนี่ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวแห้งนะ แพทลวกเส้นไปแล้ว แพทลวกเส้น ถั่วงอก แล้วก็ลูกชิ้นเรียบร้อยเสร็จหมดแล้ว อยู่ในกะละมังเดียวกันไม่รู้กินหมดหรือเปล่านะกะละมังใหญ่นะนี่แต่คงจะเอาไว้กินตอนเย็นด้วย แล้วแพทก็จะใส่นี่ลงไปนะ น้ำมัน เครื่องปรุงก็จะมี เครื่องปรุงก็จะมีนี่นะ แพทให้ดูเครื่องปรุง เครื่องปรุงก็จะมีตั้งฉ่าย มะนาว กระเทียม เออ ไม่ใช่กระเทียม หอมผักชี น้ำปลา น้ำมัน พริกไทย พริกป่น แล้วก็กระเทียมเจียวนะ แล้วก็พริกน้ำส้ม แล้วก็น้ำตาล มา เดี๋ยวเรามาคลุกกันเลย แพทใช้วิธีขยำเอา แต่ก๋วยเตี๋ยวขยำหรือก๋วยเตี๋ยวอะไรก็ นี่ แพทก็จะใส่นี่ลงไป ใส่น้ำมันนะ แพทจะใส่น้ำมันลงไปนะ น้ำมันนี่ไม่ต้องใส่เยอะหรอก เอาให้เส้นมันไม่ติดกันก็พออะ เอาใส่เฉพาะเส้นมันเนี่ย เดี๋ยวมันจะมันไป ใส่น้อยก็ไม่อร่อยนะน้ำมันนี่ ต้องใส่ใส่หรอมันไม่นี่ อ่ะ พอแล้ว โอเคใช้ได้ละ ใส่น้ำมันแล้วก็พริกไทย พริกไทยแล้วแต่ชอบนะ แพทชอบที่ใส่พริกไทยเยอะๆ อืม ใส่พริกไทย แล้วแพทก็จะใส่ตั้งฉ่ายไปเนี่ย หมดแล้วเนี่ย ใส่หมดนี่แหละ พริกไทยหอมมากเลย เดี๋ยวเราจะจะขยำกัน ก๋วยเตี๋ยวแห้งนั่นแหละ แต่แพทขยำก่อนกิน เพราะว่ามันจะได้เข้าเนื้อ เอาน้ำตาล อันนี้น้ำตาลนะจ๊ะ น้ำตาล น้ำปลาหน่อย น้ำปลาสองช้อน เดี๋ยวขอบีบมะนาวหน่อยนะ ชอบกินก๋วยเตี๋ยวใส่มะนาวมันหอมมากเลยนะ ก๋วยเตี๋ยวใส่มะนาวนี่มันอร่อยอร่อย ใช้มะนาวอย่างประหยัด อะไรเราประหยัดได้เราก็ประหยัดเนาะเพื่อนๆ ชอบกินเปรี้ยวๆอ่ะ ใส่มะนาวหมดนี่นะ ขออนุญาต ขออนุญาตขูดมะนาว เมืองไทยมะนาวอาจจะถูกนะ ที่นี่ห้าลูกบาทหนึ่งอ่ะ ห้าลูกหนึ่งดอลลาร์ ใส่ไปหมด ขูดขูดเอาแหละเสียดาย บีบไม่หมดก็ทิ้งเสียดายเปล่าๆเสียดายของ เดี๋ยวเราค่อยขยำทีเดียว แล้วเราก็จะใส่นี่ลงไป กระเทียมเจียว เทียมเจียว แล้วก็ใส่นี่หอมผักชีไปหน่อย เดี๋ยวเรามาขยำกัน อันนี้ไว้โรยหน้า อันนี้เอาไว้โรยหน้า <laughs> เป็นก๋วยเตี๋ยว ขยำเดี๋ยวแพทลืมบอกต้องใส่ซีอิ๊วดำด้วย มันอร่อยด้วยตรงซีอิ๊วดำนี่แหละ นี่ซีอิ๊วดำนะ ซีอิ๊วดำ เนี่ย ซื้อฉลากสีส้มๆเนี่ยอร่อย ดำเข้มข้นดี แล้วก็มา ลงมือ ลงมือลงไม้ เดี๋ยวเปิดฝาก่อนอ่ะ มือเดียวอีก แพทจะเปิดได้ไหมอ่ะ อืม โทษที อืม ใส่ซีอิ๊วดำลงไป ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวแห้งเนี่ยมันต้องซีอิ๊วดำนะมันถึงจะอร่อย เส้นไม่เยอะหรอกนะ <laughs> หลอกตัวเอง เส้นไม่เยอะ เส้นไม่เยอะ ถั่วงอกเยอะ ใส่ถั่วงอกเยอะ เต็มกำมังเลย เส้นไม่เยอะหรอก เดี๋ยวเราต้องชิมก่อน ชอบกินอย่างเงี้ยแพทอะ แพทว่ามันอร่อยมันได้อรรถรสดี ง่ายมาก เนี่ยแล้วก็ตักแบ่งกันกินอร่อยดี ชอบ เดี๋ยว พริกนี่เราจะขยำไปเลยไหมหรือ ใส่ทีหลังก็ได้ แพทชอบเปิดฝาเทมากกว่า เห็นไหม เนี่ยก๋วยเตี๋ยวแห้งแพทจะเป็นอย่างนี้แหละ หรือก๋วยเตี๋ยวเขาจะเรียกก๋วยเตี๋ยวแห้งหรือก๋วยเตี๋ยวขยำก็ไม่รู้นะ แต่ก็เป็นแบบนี้แหละ เดี๋ยวแชทชิมขออนุญาตชิมก่อนนะ ว่าจะอร่อยขนาดไหน ขอใส่ช้อนแล้วกัน มันนี่เนี่ย มันหยด อร่อยแล้ว พอดีเป๊ะเวอร์มาก แต่ต้องเติมเผ็ดอีกหน่อย แพทขออนุญาต เปิดฝาพริกหน่อย มันไม่สะใจอ่ะ พักนี้ทำไมชอบกินกินเผ็ดจังเมื่อก่อน ลดเผ็ดลงไปอยู่นี้ทำไมกลับมากินเผ็ดได้ก็ไม่รู้ แปลก ง่ายไหม แค่ลวกเส้นแล้วก็มาทุกอย่างมาขยำรวมกันเท่านั้นเองเพื่อนๆพริกน้ำส้มนี้ถ้ามันมันเปรี้ยวอยู่แล้วแพทก็เลยไม่ใส่ ถ้ามันไม่เปรี้ยวแพทก็จะใส่ นี่มันเปรี้ยวพอดีแล้วไง นี่ไงแพทก็ได้ก๋วยเตี๋ยวแห้งก๋วยเตี๋ยวขยำก๋วยเตี๋ยวอะไรเรียบร้อยแล้ว มาเดี๋ยวเรามากินกัน มาจ้าเพื่อนๆก๋วยเตี๋ยวแห้งเรียกก๋วยเตี๋ยวขยำก็ได้เรียกก๋วยเตี๋ยวแห้งก็ได้ก็ก๋วยเตี๋ยวขยำก็ได้นะแต่ว่าแพทเรียกก๋วยเตี๋ยวขยำแล้วกัน เพราะใช้ใช้วิธีขยำแล้วก็กินขยำขยำรวมกันแล้วก็เอามากิน ทำไม่ง่าย ไม่ยากมากินกันเลย อร่อย เมนูนี้ชอบกินมาก เขาเพิ่งจะทำกินลงไปเนาะแต่ไม่ได้ทำพิธีทำให้ อันนี้แพทลงวิธีทำไปด้วยแล้วอยากจะกินแค่ แค่สักนิดนึง กินพอเป็นพิธีเนาะ อืม เพราะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวแบบ อร่อย ชอบกินมากเมนูนี้ ทำกิน บ่อยๆก็ไม่เบื่อเพราะชอบกินก๋วยเตี๋ยวแห้ง ชอบไม่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวน้ำ แพทเป็นอะไรที่ เป็นน้ำน้ำเป็นซุปๆเนี่ยไม่ค่อยชอบไม่รู้เป็นไร ต้มจงต้มจืดอะไรเงี้ยก็ไม่ชอบกินนะเฉยๆ เย็นตาโฟก็ชอบกินแต่เป็นเย็นตาโฟที่น้ำน้อยๆหน่อยนะ น้ำขลุกขลิกอะ แบบว่าไม่น้ำจึ่งอะไม่น้ำเยอะอะไรเงี้ยชอบ ซุกี้ก็เป็นซุกี้แห้ง อะไรเป็นแห้งๆก็ชอบหมด เยอะนะ แต่คงกินไม่หมดหรอก เพราะว่า เก็บไปกินตอนเที่ยงด้วย นี่มันยังเช้าอยู่ เพิ่งจะแปดโมงเอง เตี๋ยวแห้งก๋วยเตี๋ยวขยำได้หมด เรียกก๋วยเตี๋ยวขยำดีกว่าเนาะ เหมือนขนมจีนไง เหมือนขนมจีนยำขนมจีนนั้นขนมจีนน้ำย้อย เอาทุกอย่างมาขยำขยำขยำรวมกัน mix รวมกันแล้วก็มากิน ใส่นู่นใส่นี่ไป อันนี้ก็เหมือนกัน แล้วก็ลวกเส้นลวกถั่วงอกเสร็จแล้วเราก็ใส่เครื่องปรุงขยำขยำรวมกัน mix รวมกันชิมมันได้รสแล้วเราก็มากิน อร่อยมาก เงียบเงียบแถวบ้านแพท วันทั้งวันไม่ค่อยมีคนเดินผ่านเลย เงียบมาก แวกแล้ว ซอยที่แพทอยู่ก็เงียบ ซอยถัดไปนี่ก็เงียบ เงียบสนิท อยู่ที่นี่ คนที่นี่เขาไม่เหมือนเมืองไทยนะ มีลูกมีหลานเขาก็เปิดบ้านมาวิ่งเล่นกันใช่ไหมบ้านข้างๆ คือว่าเราบ้านติดกันติดกันเนี้ย มีลูก มีเด็กรุ่นเดียวกันเนี้ย ก็วิ่งออกมาเล่นด้วยกันหน้าบ้าน ที่นี่ไม่เป็นนะ ไม่มี ไม่มีเด็กมาวิ่งเล่นหน้าบ้าน ต่างคนต่างอยู่ ถ้าเขาจะเล่นกันเขาก็พาลูกพาหลานเขาไปเล่นที่สวนน่ะ ที่สนามเด็กเล่นน่ะ ต่างคนต่างอยู่จริง ไม่ยุ่งกัน บ้านใครบ้านมัน ถัดไปแพท หลังนึงก็มีเพื่อนบ้านมีเด็ก ลูกมีลูกสามคน รุ่นๆกันเคไล่กับเคเว่นเนี่ย ก็เด็กกว่า เคยเห็นเขา เดินผ่านหน้าบ้านเขา เห็นเขากำลังไปโรงเรียน ก็เซฮายกัน เฉยๆ แต่ถึงบอกว่าเงียบดี เงียบสนิทอะ อร่อย กินไปกินมาเพลิน ชอบกินถั่วงอก ถั่วงอกที่อยู่ในเนี้ย ถ้าเพื่อนมีผักบุ้งก็ใส่ผักบุ้งได้นะ ใส่ผักบุ้งก็อร่อย นี่ผักบุ้งที่นี่มันแพงไง ผักบุ้งหน้าหนาวนี่แพงมากนะที่เนี้ย กินไม่ไหว ต้องรอหน้าร้อน หน้าร้อนนี่ผักเผือกจะถูกมาก อืม กินไปกินมาจะหมดแล้วเนี่ย อืม เดี๋ยวค่อยกินตอนกลางวันบ้าง ไปแล้วเพื่อน อร่อยมาก ลองไปทำดูนะจ๊ะ บ๊ายบาย